หมดแล้วเหรอ มีอะไรบ้างอ่ะ
ตอนหมดอ่ะ
พี่ถังไม่กินเหรอ
เฮ้ยไม่กินยังไงพี่เวเวสมา
<laughs> ยอดอ่ะ
พวกเราต้องได้เป็นพรีเซนเตอร์ซีพีแล้ว
ที่เดินตลอด บุฟเฟ่ตลอดทุกคืน
อยาก เนี่ยก็เราจะปิดร้านเขา
ใช่
เด็ดมากเด็ดตอนเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ยเอออร่อย
อยากกินโคล่าเลยทีเดียว
ตอนเป็นน้ำแข็งเนี้ย
ใช่ครับ
สดยากตอนนี้นี่อร่อยมาก
ไม่ต้องรอละลายซดเลย
เหมือนกินโคลาเลย
ใช่
แต่ไม่ชอบมันหวานเลย
น้องเบลเป็นไงบ้างวะ
อืม
หายไปเหรอ
ที่อังกฤษมีโคลาปะ
แบบโคล่าแบบไม่ซ่า
พี่ยังไม่ได้ซ้อมเพลงเลยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ ไม่ทราบเหรอ
ไม่อันนี้ไม่ซ่าเนี่ย
ไม่หมายถึงเคยกิน
หวาน
ที่อังกฤษอ่ะ
อ๋อ โคล่าอ๋อไม่ใช่
ยี่ห้อเดียวกับไทยเลยปะ
ใช่ใช่ใช่เขาก็อันเดียวกัน
รสชาติเหมือนกันทั่วโลก
ใช่
อย่างท่าทางไม่พอ
ฮะเฮ้ยอร่อยมากอันเนี้ย
ทางเบคอนใช่ป่ะ
พี่ต้นชอบกินนี่แหละ
ซอสจะไม่มาเลย
ผมรู้ว่าไม่พอ
เรายังไม่มีเลย
ผมรู้ไม่พอ
เอา
ไหน
เอาอันยาวเนี่ยเออหรือว่า
อันนี้แหละอร่อย
นี่แหละนี่แค่อันเดียวกันไหม
เอาอันที่เป็นพริกที่แบบไม่ไหม้เอา
กับบาร์บีคิว
เออเหรอ
เอาอันนี้กับบาร์บีคิว
โอ้โห
เอออันนี้อร่อย
กับบาร์บีคิว
อันนี้แหละ อย่างเดียว
เนี่ยเราไม่กินแป้งดีแล้ว
อันนี้ไม่มีแป้งไง
ไส้กรอกพีพีใช่เราไม่กินแป้งเลย
ไม่มีแป้ง
ไม่มีแป้งกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ ใช่
เอากินลมควัน
เอานี้ไปเอานี้มา
เออ
ไอ้ไก่เสร็จ
เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนัก
ใช่
ได้แล้วได้แล้วแต่ขอละลาย
หมอสำหรับกินตอนกลางคืนไหม
ผมมีแต่ชีส
ไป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 
ไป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 เดี๋ยวไปอย่างเร็วไว
เดี๋ยวเราจะมีการแบบทำให้มันดูดีในห้องน้ำนะมีการยกวงยกเวทให้มันดูดีขึ้น
มีการไปยกวงยกเวท
ไม่ทันแล้วลูกกินเสร็จก็มีการไปยกวงยกเวทให้มันดูดีขึ้นซึ่งมันไม่ช่วยอะไรเลย
มีการไปยก ไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่สามารถลบภาพนี้ได้
ช่วยนิดหน่อย
ไม่ช่วยเลยล่ะ
อาทิตย์ละ 1 วัน
ใช่ช่วย ฮะ
อาทิตย์นี้กี่วันแล้ว
เออไม่ทันแล้วเว้ย
ฮะ
กูแกะหน่อยดิ
กินอาทิตย์ละ 1วัน
เออใช้พลังงานเยอะรันทูมาเมื่อกี้น่ะ
เออแต่ว่าก่อนรันทูพี่ก็จัดเต็มอย่างเงี้ย
เออ ลุกขึ้นลุกลงอยู่ได้
พี่ข้าวเหนียว2 ห่อ โคตรโหด
ข้าวเหนียวสองห่อเลยพี่หลัง
เออข้าวเหนียว2 ห่อ
มันอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยจริงพี่กินไอหมูอันนั้นน่ะ
เพื่อแจ่วอ่ะ
เออเอาเหนียวจิ้มแจ่วอ่ะ
หมดยัง
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็แบบ
ไก่ย่างอ่ะ
อืม
แล้วก็หมูอันนั้นน่ะหมูกินกับน้ำจิ้มหวานน่ะโอ้ย
เห็นมาก อื ม
แกงส้มกุ้งก็แบบ
แซ่บอ่ะ เออให้
ดึบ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 เลย
สุดๆอะซอสทำตายอ่ะ ขอบคุณมาก
น่าเก็บมันคือกาแรงไหมเนาะ
เก็บไว้หมดเขาเก็บไว้เยอะ
โอ้ยตาแดง
เหรอ
ระวังไม่มีใครเก็บ
เผ็ด
อันนี้คือบาร์บีคิวครับผม
อ๋อเขาเก็บไปเหรอ
แล้วอันนั้นล่ะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเนอะจะได้มากินข้าวกับ
อืม
อืม
พี่ธัญญา
ร้องเพลงพี่เขาตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืม
ร้องเพลงพี่เขาได้แบบเยอะมากอ่ะ
แบบ
พี่เขานี่ประมาณอายุเท่าไหร่
ชอบมาก
เราโชคดีมากเลย
พี
อยากเฉย่ๆแบบนั่งได้นั่งนั่งกินข้าวแบบ
เขาอายุเท่าไหร่นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็
เสียงดีมากอะ
ชอบมาก ชอบลองจากแม่ผึ้งอ่ะ
เขาร้องเพราะตั้งแต่อะไรเนาะ
อัลบั้มแรกเราเพิ่งเกิด
อ๋ออัลบั้มแรกของพี่แคท
โอ้ฟอร์
เขาเพิ่งเกิดเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกเขาร้องอัลบั้มแรกจากอัลบั้มแรกมาถึงทุกวันเนี้ย18 ปี นี่20แล้วก็เกิดได้2 ปี
เขาทำอัลบั้มนั้นอัลบั้มแรก
ทำเบคอนนะผม
หมายถึงไงร้องเพลงจากอาหารไง
ไม่
หรือเปล่า
ร้องเพลงนะอีก8 ปีก่อนหน้านั้น
อืม
เคย
ครับ
จีรักหรือจีรอ ฝัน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 
เอาสมมาพ่อควรเหรอเด้อมันป่าเด้อ
ฮะ
เรียกอะไรอย่างไร
ไก่
มา
ไก่เกาหลี
โอ้โห
โอ้โห
ดูมัน
ไอ้สี่คนไม่พอ
อันนี้หอมดิ
โอ้โหบ้ามันวางยาเรา
ของยาอะไรกินด้วยกันเนี่ย
มันไม่วางยาเราหรอกมันวางยามันนะ
ของยาตัวเองกัน
ดูหน้ามัน
ดูหน้ามันดิ
ดูก็แปรยิ้ม
แต่ว่าพี่กุ้งบอกอะไรมันสนใจไหม
อ๋อเดี๋ยวมันก็ลด
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเดี๋ยวดูอาทิตย์หน้า
เดี๋ยวมันเดียวมาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวดูอาทิตย์หน้าผมจริง
พี่กุ้งบอกว่าไงนะในที่นี้
ถ้าไม่ลดเราจะไม่ได้ใส่เสื้อแจ็คเก็ต
เออใช่
ดูที่หน้าผมจริง
ถ้ารถไม่ทันวันนั้นก็คงจะวิ่งวิ่งทั้งวัน
ดูที่หน้าผม อ้วนกว่าเดิมอีก
ถ้าไม่วิ่งเนี่ยจบ
ขอดูพี่ผมอะ
เดี๋ยวพี่ดูอาทิตย์หน้าผมนะ
มันมีสูตรโกงจะช่างเขาบอกว่า
จริง ดูอาทิตย์หน้าผม
ก็
แต่มากินแล้วไหนมันก็เท่าเดิมนะ
อ้วนกว่าเดิมอีก
ไปปรับโกงกันช่างอ่ะ
ให้ต่ำกว่าเดิม
ให้มันคือมันแข็งกว่าเดิมอ่ะ แบบว่ากดไม่ค่อยลงเท่าไหร่
ทำได้
เอาแล้วพี่เจมส์
ไม่รู้บ้าง
ขึ้นไปช่างวันนี้
เตรียมเสียง
เอาไม่จริง
ไอ้เตรียมเสียงสู้ตายว่ะ
อย่าแกล้งเทมอย่าแกล้ง
โอ้สู้ตายว่ะ
ก็หา
สรุปจริงไหม
บอก
จริง
มันไม่จริง
ไม่
ที่เขาดูผิด
ไม่น้ำหนักอ่ะจริงจนกินน้ำไปนะน้ำหนักนะ
ไม่ คือมันแบบอย่างก๋วยเตี๋ยวที่เราทานเนี่ยแค่ไม่กินแป้งไม่กินเส้นไงแค่กินแต่น้ำไงมันก็เลยหนักน้ำ
หลักการเลย
<laughs> ก็เลยแบบ คือถ้าอยากได้น้ำหนักคนของคนจริงๆอ่ะต้องตั้งตอนเช้าเลย
อืม
แค่66.3ตอนเนี้ย
น้ำมันหนัก
ตอนเนี้ยแค่66.3
ตอนเช้าเราเบา
ตอนเช้าเบา ยังไม่กินอะไรอ่ะเบามาก
ต้องไปฉี่ออกก่อนปะ
ใช่ใช่ใช่ ค่อยไปใช่
ผมไม่หนักจริงๆพี่ถอดออกหมดเลย แล้วแต่เกงในตัวเดียว
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม ถอดหมดเสื้อมันหนักพี่
เหรอ เออนี่เรื่องกางเกงหนักจริง
เสื้อผ้าบางวันมันก็ไม่เท่ากันนะ
เออพอพี่ไปถอดกางเกงออกปุ๊บเอาน้ำหนักลดมา2-3 ขีด
ใช่ ไวเลสนั่นอ่ะ
กางเกงเนี้ยหนัก มันขายาว
กางเกงอาสีน้ำตาลอ่ะอันนั้นอ่ะ
เออ ของที่เราใส่อ่ะหนัก
เพราะนั้น
เพราะผ้ามันหนา
ส่วนพาเวฟเลยเหรอ
ไก่เกาหลี
คอจบ
ฮะ
อะไร
ไก่เกาหลีที่เด็ดนะพูดเลย
พอ
ไอ้เกาหลีทีเด็ดนะพูดจริง
มันยังมาพูดอีกไม่กี่เดือนแล้ว
รอเมนูต่อมาคอร์สต่อมา
สุดท้ายแล้วเว้ย
สุดท้ายแล้วพอละ
ไม่ต่อเนื่องเลยเว้ย
เร็วเร็วเร็ว
มา
เชอร์บี้อร่อยทั้งแบบแข็งและไม่แข็ง
ร้อนๆเลย
แต่พี่ชอบแบบไม่แข็ง
ใช่เหมือนกัน
ขอโทษนะครับทุกคน
พี่ชอบแบบ
เอาใหม่ถูกมาหน่อย
ถึงมันแข็งมาพี่ก็ต้องรอให้มันเย็นน่ะเราค่อยกดกินน่ะ
โอ้ย
มันก็ซ่าอยู่นะ
ก็ดูฟองดิ แต่แค่มันไม่เป็นน้ำแข็งเลย
ไก่ทอดเกาหลี
เหมือน เชื่อไหมว่าเหมือนพี่กินน้ำอัดลมอ่ะ
โอ้โห
พี่จะไปเขย่าเขย่าให้มันไม่ซ่านะเว้ยแล้วพี่ค่อยเทโคตรหวานเลย
รอ
กรอบกรอบใช่ไหมครับน้อง
อร่อยดี
พี่หลังชอบกินหวานๆเหรอ
ใช่
มันไม่หวานไปเหรอ
ไม่พี่ไม่ชอบกินซ่ามาก
ผมชอบกินซ่าๆยิ่งซ่ายิ่งดี
กี่เกาหลี
โอ้ย
ฟันยิ่งผุ
พี่ไม่ชอบกินซ่า
กี่เกาหลี
เอามากินเนี่ยคนเวฟมาเนี่ย
ตอนเด็กแม่ไม่ให้กิน
น้ำซ่าเลย
น้ำอารมณ์ใช่ไหม ให้ไหม
สาเวฟอ่ะ
ไม่มีในบ้านเลยนะเรา
เหรอ
มีแต่นมกับน้ำเปล่า บางทีก็จะมีน้ำส้ม
เพื่อนมึงว่าเขาขึ้นกันนะ เด็กๆอ่ะ น้ำอารมณ์อ่ะ
มีน้ำส้วม
ปอดฟงปอดฟูดอีกหมดเลยเหรอ
อืม โอ้โหด
ไก่
ดีนักหนา
โคตรถูกนะ
แค่ใน
อะไรมีเลยอ่ะ
มึงน้ำเปล่าไปเหรอ
บางทีเธอหันมาถึงเวลาของ
ราคา
เขินฟุก
ฝัน
เมียมันนะ
น้ำเปล่าแพงกว่าปะ
ที่นู่นดื่มน้ำก๊อกได้
และยังคงทุ่มเท
เขาก็ไม่ต้อง
ทุ่มเท
คือก็ซื้อน้ำเปล่าแต่ว่าแบบที่นู่นเขาซื้อเขากรองเอา
มีชีวิตเพื่อเธอเท่านั้นเพียงเท่านั้น
แต่ดื่มน้ำก๊อกได้
ราคาน้ำอารมณ์ที่นู่นถูกเหรอ
มันสำคัญ
ฟาสต์ฟู้ดถูกแบบ
ฟาสต์ฟู้ดอ๋อ
กับฉันมากมายจร
แมคโดนัลด์ ก็ไม่ได้
เอากินนี่ก่อน
ิงๆ
ถูกเหรอ
ไก่หอตลาด
อืม
เก็บอาการที่กันก็หวัง
พันเซนเนี่ยเหรอ
ถูกถ้าเทียบกับแบบอย่างที่นี่เรามีแบบไปทานแบบนึกออกว่าส้มตำก๋วยเตี๋ยวแบบ
ดี ไม่มีเธอสงสัย
เออ
อะไรแบบเนี้ย
ประมาณเหมือนกันเลย
แบบนั้นอะเราทานแบบมันก็อร่อยไงแล้วแต่ว่าแต่ที่นู่นไม่มีแบบนั้นไงที่นู่นคือถ้าจะเปิดร้านแบบนั้นอยู่ต้องมี
อืม
license
มีอะไรนะ
แล้วตอน license ที่จะเปิด
ลายเซ็นอะลายเซ็น
อะไร
license
ใบ
ลายเซ็น
แต่
อนุญาต
ก็ไม่ขอแบบ เจ้าของที่ก่อนอะอยู่เฉยๆจะไปเข็นรถมาไม่ได้แบบ
ไม่ไปขอหรอกต้องไปคุยกับเขาไปเสีย
เข็นรถขายก๋วยเตี๋ยวอะ
เทศบาลจับ
ค่าที่
ใช่
หน้าบ้านหน้าร้านเขา
มันก็กลายเป็นแพงแพงกว่าเข้าไป
แล้วก็ต้องเสียภาษีด้วยป่ะ
กลายเป็นแบบเหมาะ อันละแบบ3-4 ปอนด์เลยแบบ
อื
ก็มีแบบวันอาทิตย์ที่เขาจะมาเปิดตลาดอะแต่ตลาดอะแพงกว่าที่เราไปซื้อในร้านอีกเพราะว่าถือว่าเป็นแบบ
ทำไมอ่ะ
ค่าล็อกไง
พิเศษไง ถือว่าแบบมาแบบสดๆเลยแบบ
มาใกล้
อ๋อ
เนี้ยมันก็แบบแพงกว่า
ไม่อยากก๋วยเตี๋ยวนี้เหรอ
ไม่แล้วแต่ประเทศเนี่ยแบบว่าบางทีเป็นประเทศสเปนก็จะเป็นพวก olive พวก
อืม
สิมากินอยู่บ้านเฮากับอยู่บ้าน
ทาปาสอะไรพวกนั้น
ทำไม
เฮาเนี่ย
มีตลาดไทยปะ
อยู่บ้านเรานี่แหละสบายมีความสุขดี
ทำไมพี่ไม่เข็นรถไปเลยขายเลยเอานี่เลย
ไม่ไหว
บ้านเรา
ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
บ้านเรานะ
ใช่
ที่นู่น
เด็กก็
ทุกวันนี้ยังคิดถึง
มีคนไทยเยอะไหม
จะ
ส้มตำ
ที่คนไทยก็อยู่เยอะเขาก็มีสังคมของเขา
เอ้ยทุกวันนี้ยัง ตำปูปลาร้าเลย
แบบแม่เคยมีเพื่อนคนไทย
จะกินแบบคอหมูย่าง
ลาบหมูเออ
ลาบ
ก็มีแต่ก็แบบพวกที่แบบอยู่ที่นั่นก็
น้ำตก
ยอด
นานๆอย่างเงี้ยใช่
ผมโคตรชอบอ่ะ
คิดถึงอาหารอีสานมาก
เขาอาจบางคนก็แบบทำงานสถานทูตบางคนก็แบบคือพวกนี้เขาก็อยู่ที่นั่นตลอด
ถ้าเกิดไปอยู่ต่างประเทศนี่คงจะแบบยังไง
มานาน
แต่แล้วคนแบบกินอาหารอีสานทุกคนเลยแบบ
บางคนก็แต่งงานกับฝรั่งบางคนก็
คิดถึงอาหารไทยอ่ะ
แบบไป ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยน้ำเปล่าไม่แพงมากนะ ที่นู่นไม่
ที่โน่นที่แต่ที่โน่นน้ำเปล่าแพง
<laughs> แต่น้ำ
5 เหรียญ
ผมคิดถึงอาหารไทยแบบมาก
อืม เบียร์ 2 เหรียญ
25 บาท
เบียร์ 2 เหรียญ
อาหารใต้ก็อร่อยนะ
ที่นี่แบบ
เบียร์2 เหรียญ
น้ำขวดละ10 บาทใช่ไหมที่โน่นแบบขวดละแบบ80 แพงกว่า
ถูกมาก น้ำเปล่า 5 เหรียญแบบประมาณ
5 เหรียญ 25 บาทนมก็ 5 เหรียญ
อืม อืม
5 เหรียญ.25ด้วยอะไรเงี้ย
มันเหรียญละ5 บาทห้องอยู่ฮ่องกง
ตอนนั้นไปฮ่องกง ตื่นตี 5ลงมาเซเว่น โคตรหนาว
เซเว่นไม่ใช่แบบประตูเลื่อนบ้านเรานะจะเป็นเซเว่นแบบมาร้านขายของชำเนี่ยเดินเข้าไปเลยไม่มีประตูบ้านนั่น
เออ
เซเว่นหนาวเอ้ยไม่ใช่เซเว่นหนาวฮ่องกงหนาวมากประมาณ-5 องศาตอนนั้นอะ
โอ้
ตอนนั้นไปลบเอ้ยตอนนั้นตอนไป8
ไปหน้าหนาว
องศาไม่หนาวมากแต่ใส่เสื้อธรรมดาให้เราไป
คนที่นู่นอ่ะใส่เสื้อกันหนาวแบบหนามากตอนหน้าหนาวนะ
เสื้อยืดธรรมดา อืม
ไป สวนสนุกแห่งหนึ่งอยู่ติดทะเล
อืม อืม
ลมโกกมากกลับมาโรงแรมเป็นไข้เลย
อืม
ทั้งอากาศหนาวแล้วลมพัดด้วย
เหรอ ฉันคิดถึงใส่เสื้อกันหนาวมากเลยอะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่คิดถึง
ออกไปก็ใกล้หน้าหนาวแล้วอะ
มัน เป็นอะไรที่แบบเราซื้อ
หิมะตกป่ะ
ที่นู่นอ่ะอ๋อแต่มันจะไม่ตกหนักเหมือนพวกประเทศแบบ
อืม อืม
มันจะหนาวไหมล่ะ
แคนาดาอะไรแบบนี้แต่ว่ามัน
ฮะ
จะเย็นมากอ่ะ
มันจะหนาวไหม
หิมะ
เพราะว่าอากาศอังกฤษมันชื้นมันเป็นเกาะ
บ้านเรา
แล้วอาทิตย์หนึ่งที่อาบน้ำกี่ครั้ง
อ๋อ ขอนแก่นโคตรหนาว
ก็อาบทุกวันแต่ว่าเพียงแต่ว่ามัน
สารคามไม่หนาวเหรอ
มีน้ำ
แบบ
อยู่ใกล้กัน
อุ่นเหรอ
อาบแบบน้ำอุ่นอ๋อ
ไม่
ถามตอง
สบายอ่ะแบบหนาวหนาวแบบ
ขอนแก่นหนาวไหม
ไม่
หนาวม
หนาวม
ค่อยหนาว
าก
าก
หนาวนะเว้ย
หนาวเหมือนเมืองนอก
หนาว
หนาว
เลย
มาก
หนาว
ใช่จริงตอนนั้นเทนไปเที่ยวเขาใหญ่
ขอนแก่นเลย
แล้วเทนนึกว่ามันจะแบบร้อนๆไงเทนไม่รู้เทนก็แบบ
ขนาดที่ไป ไม่ได้ขนาดที่ไป
ไม่ร้อนนะหนาวมาก
ไม่ ได้เอาเสื้อหนาว โอ้โห
โอ้โหขึ้นไปยิ่งขึ้นไปบนภูนะหนาว
โคตรหนาวหนาวมากอะ
หนาวปีนี้แล้ว
มาก
ขอนแก่นอะตอนกลางคืนอะช่วงงานใหม่อะโอ้โ
มีช่วงนี้เลยซอย
โอ้โห
หขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้อะ
เออ
เจริญธานีอ่ะ
พี่ไปเย็น
17ถ้าต่ำสุดก็ 17 16 17 เนี่ย
หลัง ที่
หนาวเหมือนอยู่ฮ่องกงอะ
นั่นน่ะ
โคตร
จริง
แต่ถือว่ามันหนาวมากนะ
หนาวอ่ะ
เทนไม่สบายเลยอะ
เพราะว่ามันร้อนมาก่อนเลย
อยู่โรงแรมเจริญธานีอ่ะ
ที่ไป
ขอนแก่นมันหนาวเพราะมันอยู่แบบ
เออ
รับ
นั่นแหละ
ผมจะไปโรงแรมเจริญธานีอ่ะ
มรสุมจากประเทศจีนมาไง
ใช่
พี่ไปเที่ยวไว้นั่นน่ะอะไรนะที่ว่า
ตะวันออกเฉียงเหนือ
เทนไม่
ทะเล
ภาคเหนือ
สบายเลย
หมอกอ่ะ
ยิ่งหนาวมาก
อะทันทีเลยอะ
อยู่ไหนอ่ะ
เพราะว่าแบบ
แต่ถ้าร้อนก็ร้อนมากเหมือนกัน
ทะเลหมอกอยู่ที่ไหนนะ
ภูดึง ภูเรือ
เหรอ ไม่ใช่พี่เหรอ
อะไรเอ้า
เดี๋ยวหน้าหนาวปีนี้เทมไป
ทะเลหมอกมัน
จังหวัดไหน
บ้านเราที่ขอนแก่นอยู่
มีอยู่ที่ไหนบ้าง
มันก็รู้แล้วจังหวัดไหนล่ะ
หน้า หนาวคือตอนเดี๋ยวต้นปี
พี่โตบอกว่าโตไปน้ำมูโต
ธันวาพฤศจิกาธันวาก็หนาวแล้ว
ภูกระดึง
พูดดึง
เรือพฤศจิกาธันวาใช่ไหมใช่พวกวันคริสต์มาส
ไอ้แบบช่วงปีใหม่อะ ช่วงปีใหม่
ผู้ยังล่ะ
หนาวสุดๆ
เหรอ
ไปทั้งหนึ่งปลา
แล้วแบบ
จังหวัดอะไรเนอะ
ถ้าไปพัทยาจะได้บรรยากาศเมืองนอกอะไฟสวย
เลย ไปเลย
อ๋อ
เอ็มไปหัวหินมา
อืม
หัวหินก็ไฟสวย
สำหรับปีที่
แต่
เชียงคาน
แล้ว
พัทยาคือแบบฝรั่งมันจะ
เออ
เออเชียงคาน
เยอะมากไงแล้วแบบ
เชียงคานก็ติดน้ำโขงติดลาวหนาวมาก
ทุกหมู่บ้านก็จะมีฝรั่งเยอะแล้วในหมู่บ้านก็จะเหมือนอยู่เมืองนอกอ่ะ
นั่นแหละพี่ไปเชียงคานนั่นน่ะพี่ยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เลย
ใช่ใช่ใช่เคย
เพราะเรามีบ้านที่พัทยาไง
มันแล้วแต่ช่วงพี่มันก็มันแล้วแต่ช่วง
แต่ว่าถ้าไปขอนแก่นก็จะได้อากาศหนาวแบบ
ทะเลหมอกก็ไม่ค่อยมี
ไปขอนแก่น
อืม
หนาวมาก
ไปภาคอีสานไปภาคเหนือเงี้ยหนาวมาก
แต่บรรยากาศ แต่บรรยากาศดีมาก
ใช่
ผมชอบมาก
ใช่
อากาศดีขึ้นรถ
ถ้าแฮมไปทางนั้นใหม่
นั่งกิน
ขึ้นไปตั้งแต่
แฮมซื้อไอ้
ตอนกลางวันก็จะอากาศเย็น
ขึ้นไปตอนตีห้าหกโมงเนี่ย
ไม่มันจะมีบ้านพักตอนนั้นไปบ้านพักแล้วมีบ้านพักแล้วมีระเบียง
hoodie อะไรแบบพร้อมไว้แล้วเพราะว่าแบบ แฮมไม่ได้เตรียมพวกนั้นมาจากอังกฤษเลยไงแฮมซื้อแต่แบบ
แล้วเหมาเป็นหลังอ่ะโอ้โห
พี่มองเห็นน้ำโขงเลย
เสื้อแบบ บางๆมาหมด
นั่ง
ภาคเหนือ
แจ้งอ่ะนั่ง
เออไอ้ก็นั่งแจก
นั่งกินอยู่วะ
ภาคเหนือหนาวมากใช่ไหม
นอนเต็นท์วะกลางเต็นท์วะ
ฮะ
ภาคเหนือ
หนาว
มีแม่คะนิงอ่ะ
ใช่
ใช่
อ่า
บางทีก็-5
โอ้
ฉันเตรียมเสื้อมา
โคตรหนาว
อยากให้เมืองไทยหิมะตก
จะหนาวมากก็แบบไม่สบาย
โอ้โห
งั้นก็โลก
แต่เขาไม่ชอบเหรอหิมะตกที่นู่นอ่ะ
ชอบ
ชอบเล่น
หิมะตกนี่ไงก็ขึ้นไปพม่านี่ไงพม่าก็ตกเหมือนกัน
ชอบเล่นเพราะว่าโรงเรียน ปิดไงโรงเรียนปิดถ้าหิมะตก
เอาเหรอ
คือมันมีบางประเทศที่หิมะตกทุกปีอยู่แล้วอย่างแคนาดาอย่างพวก阿拉สกาอะไรแบบเนี้ย ซึ่งล้อรถของเขามันก็แบบมี tread สำหรับวิ่งบนหิมะได้แต่อังกฤษเนี่ยมันเป็นประเทศที่แบบมันเย็นมากแต่มันตกบ้างไม่ตกบ้างแล้วตอนมันตกเนี่ยมันไม่ได้ตกเต็มๆแบบที่จะใช้แบบเป็นพวกเจ็ตเอสกีอะไรแบบนี้ได้มันตกแบบแฉะๆแล้วมันจะลื่นเนี่ยรถเมล์ก็วิ่งไม่ได้ไอ้พวกรถไฟก็วิ่งไม่ได้
ตกบ้างไม่ตกบ้าง
อุบัติเหตุเกิดเยอะนะแบบนี้
โรงเรียน ปิดคนไปทำงานไม่ได้เลยแบบเนี้ย
จริงเหรอ
ทุกคนได้อยู่บ้านเล่น snow
โอ
เหรอสนุกเลย
โอ้โหมันมากเลยแฮมแบบปั้นแบบอันใหญ่กับเพื่อนคือเดินอยู่ในโรงรถอ่ะ
้ เขาไม่ให้ออกมาเลยใช่ป่ะ เขาไม่ขับรถเลยเหรอ
คนไม่ค่อยขับรถเพราะว่ามันรถล้อ
มันขับไม่ได้
มันลื่น
ของคนเขา
โอ้
มันจะ
ไม่ได้
มันจะรถ
พัง
ใช่
ห้างเหรอ
มันจะลื่นอ่ะดิ
ก็ต อนนั้นเทมเข้าฟิตเนสเสร็จเนี่ยออกมาแล้วแบบ snow หนักหนักมากแต่เทมแบบอยากกลับบ้านมากไงหิว
อืม
ก็ยอมขี่กลับบ้านมันล้มหน้าบ้าน
ขี่อะไร
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
มอไซค์บิ๊กไบค์
ขี่มาตั้งไกล
บิ๊กไบค์
มันล้มหน้าบ้านเออ
ขี่มอไซค์อ่ะไอ้
แล้ว
ขี่มาตั้งไกล
นั่นน่ะเหรอ
รถพังมะ
ไม่เพราะเทมติดไอ้นี่ข้างๆไงไอ้ที่เป็น
ถลอกไหม
อ๋อกันล้มอ่ะ
กันล้ม
ตอนล้มมันก็โดนไอ้ตัว
รถคันเก่าผมก็มี
กันล้มกันล้ม
ใช่กันล้ม
นี่แหละออกไปจะจัดสักคันอยากได้
ใช่ โอ้
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่คือขาย
ตองคนรวยอ่ะ
ไปนานแล้วไง
พี่ตอง AF10 นี่หว่า
เราขายเลยเหรอ
ผมขายไปแล้ว
อย่าได้แบบไหนสปอร์ตอะหรือว่า
อยากได้สปอร์ต
ของเงินนี้รวยอ่ะ
แต่สปอร์ตแต่เอาไปเล่นที่ไหนอะในเนี้ย
แต่อยากได้ตอนนี้ผมอยากได้
เต้
ในกรุงเทพมันไม่ปวดหลังอะเท
ต่อไปว่าจะจัดนิสสันสักคัน
พี่ตอง
มปวดหลังรถนั่ง
ผมอยากได้บูคา
รวย
เออเราไม่
ตี้
ฮะเราชอบไหม
กายจัดนิสสันสักคัน
ดูคาตี้อะรุ่นไหน
เนี่ย
รุ่นมอนสเตอร์
80
อย่างมอนสเตอร์
มอนสเตอร์795
ตัวเล็กๆผมขับผมตัวเล็กไงผมขับจะเหมือนไง
มอนสเตอร์7อยากได้ Street Fighter ของดูคาตี้
โคตรแรงอ่ะ
Street Fighter S
อ๋ออะไรที่
โอ้
อะโอ้โห
เฮ้ยชอบ
โคตรเท่ดู
หนึ่ง
ร้านเน็ต
ดุดูดุมากอะ
ร้านเน็ต
193
พี่ถังก็เล่นเหรอ
สปอร์ตวิ่ง
ฮะ
บิ๊กไบค์
เล่น
อันไหนนะของ
แดงๆเอ้ย 1193สปอร์ตนี่เป็นล้าน
มีไหมมี
หนึ่งหนึ่ง
นะพี่
เฮ้ย
ก็
มีด่านทำดูคาตี้นะเว้ย
สปอร์ต
ไอของดูคาติอะ
ไม่ใช่ละ
ตัวสปอร์ตอะ
ไอ
มีคันหนึ่งคัน
อีแวนอะไรสักอย่างใช่ใช่ไอ้ที่เขาใช้แข่งใช่ไหม
เพิ่งซื้อก่อนเข้ามา
ไออีแวนนั้นมันของ
รอ
มาของไอ้อันดูคาเตมัน
บีบีเอไม่ใช่
มัน
คอรถนี่หว่า
บีเอ็มไม่เหรอพี่
ใช่
ไม่เอ๊ะมันดูคาเตมีอันหนึ่งที่1198อ่ะดูคาเต 1198อ่ะ
เออ
ไปก่อนนะ
คือซีซีของมันโอ้
โอ้ยี่ห้อมาเต็มอะไรนะชอบแปดไอตัว848อ่ะ
เต็ม
เท่าไหร่นะ1,800,000
เจ้
อันไหนเนี่ย
1,800,000
ตองโคตรรวยอะของมัน
อันไหนนะ เห็นไอ้เดโวของมันเนี่ย
ดูเลเวล
โอ้มัน
กูสวยมากไอ้นั่น
ยังกับของแบทแมนอ่ะ
ไอ้ตัวที่ว่า1,800,000น่ะ โคตรสวยเลยสีแดงปี2000
อั นไหนเนี่ย ดูคาติ
ที่ใช่ไอตัว848หรือว่าอะไร
ถ้ามีสองตัวถ้าในชีวิตนี้จะซื้อ
80 อ๋อ 88ที่ไฟมันจะเป็นแบบนี้ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ ใช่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 ล้านกว่า
โอ้อันนั้นสวยมาก
อ๋อ
โอ้ตัวนั้นนี่ตัวแข่งเลย
สวยมาก เออตอนนั้นสวยมาก
ตัวปี 2013
แล้วจะมีโมตาก็สวย
โอ้เออเออ
โมตา นี่ 400,000 กว่า
เออ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบมอนสเตอร์นี่ 600,000
แต่มอนสเตอร์มันเพราะว่ามันผลิตในเมืองไทยแล้วไงเดี๋ยว
พี่ชอบตัวนั้นแหละ
ใช่
นี้มันก็เลย 390,000
แต่แม่งโคตรแพงอ่ะไม่มีปัญญาซื้อหรอก
โอ้ถูกแล้วเหรอ 390,000 เหรอ
390,000 เพราะเขาผลิตในเมืองไทยแล้ว
ของพี่ถังเท่าไหร่
79
มันแรงมาก
พี่ถัง
795 ใช่
เออ 795
ของพี่ถังเท่าไหร่
ไม่บอก
ใช่
ผลิตในเมืองไทยแล้ว
อะไร
ไม่แพงหรอก
แต่มีแค่สีเดียวไงมีสีแดงไง
อยากได้คันหนึ่ง
เมื่อก่อนผมขับแค่ 400 ไง
มันก็ว่ามัน
ออกไปจากนิสสันละคันไหม
สปอร์ตลิง
ก็
อ๋อ
NFR
อ่า
จากนิสสัน GTR ละคัน
400 สีเหลืองดำ
NFR เออโอเค
หรอ
NFR 400
นิสสัน GTR เป็นไง
พี่ว่า กูขับไม่เหมือนหรอกจริง
แต่คาวาซากิก็น่าเล่นนะ
อยากได้สีชมพูอ่ะมีปะ
ใช่
คาวาซากิก็น่าเล่นนะ
คาวาซากิน่าเล่นมาก
มันจะซื้อ บิ๊ก
ERN นี่โอ้โห
Z1000
Z พัน
มีบิ๊กไบค์สีชมพูปะ
และ FZ 800นี่ก็โอเท่มาก FZ
เป็นรุ่นที่สวยมากแล้วก็แบบ
ไอ้ตัว
800
เป็นรุ่นที่สวยมากแล้วก็เต็มพันนะพี่ใช่ไหม
ที่ตำรวจเรามาใช้อ่ะตัวนั้นแหละ
ฮะอันไหนเนี่ย
เป็นรุ่นที่สวยมากแล้วเต็มพันนะ
วาซากิ
ดีมากนะอันนั้นนะ
แล้วถูกด้วย
ใช่
ใช่เป็นตัวพันที่ถูกมากเลย 400,000 กว่า
ตัวไหน
คือดูคาเตะ
ตัวไหนตัวไหน
คาวาซากิ Z1000
อืม
โอ้ยอย่าพูดยี่ห้อ
อ๋อ
เอาเออใช่ไหม
มัน ไม่ถูกนะราคามันเท่าๆกับ
พูดกระจายเลย
หลายยี่ห้อแล้วด้วยนั่งอยู่ตรงเนี้ย
CBR พันเลย
เราพูดกระจายเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว วงแตกไปแล้ว
โอ้
ไปดีกว่า
พูดกันกระจาย
รู้สึกว่า
นิสสันนิสสันนิสสัน
ใช่
เออ
พี่นิสสันอย่างเดียวอ่ะพี่นิสสันไหนจริง
นิสสันมอเตอร์ไซค์นิสสัน
นิสสันอย่างเดียว
นิสสันขับดีมากบอกเลย
นิสสันเทียน่า
ตัวจะรอเกินเมื่อใจ
พี่ถัง confirm
นิสสันพาวซ่านิสสันเทียน่าเนี่ย
เออพี่ถัง confirm เลยนิสสันขับดีมาก
นี่กินกันจัดเต็มมากเลยนะ
กินกันเหมือนงานบุญอะ
ที่สุดอะ
ไป
ไอ้นั่นน่ะอะไรนะ
งานบุญ งานบุญ
ชอบลีฟอะไรน่ะลีฟเหรอ โอ้โห
โอ้
เวลาเหยียบ
เหมือนเครื่องบินอะ
อันไหนนะ
มันทะยาน
นิสสันลีฟอะที่เรา
ไป
เออมัน
ขับกันอะ
โอ้ยโคตรแรงอ่ะ
เหมือนเครื่องบินอะแบบไม่มีเสียงเลยแบบ
เฮ้ยอย่าพูดเล่นไป
เออเหมือนตอนนั่งอยู่ในเครื่องบินอะ
จริงๆมัน
ที่มัน
รู้ไหมว่า
ลอยเลย
จริง
มันเครื่องเท่าไหร่น่ะเครื่อง 3,000นั่นน่ะ
เครื่องอะไร พี่จะว่า
3,000 กว่าเลย
ใช่ มันแค่จริงเหรอ
จริงเครื่อง 3,000 กว่าเลย
ออกตัวโคตรแรงอ่ะแบบเดี๋ยวแบบ
ปี๊ดโอ้โห
ก็
เสียง
0 ถึง 100ประมาณ6 หรือ5 วินี่แหละ
เร่งแบบเร่งความเร็วเร็วมากอะแป๊บเดียว80อะ
แล้วมันเงียบด้วย
ไม่แต่เดี๋ยวนี้เขามีที่ชาร์จนิส
วันนั้นเหยียบสุดเลยไม่มีมีอยู่ต่างประเทศ
ลีฟแล้วใช่ป่ะหรือว่ายังไม่มี
ใช่มีแต่อยู่
อ๋อเพราะเขายังไม่ขายลีฟที่นี่
ใช่กับที่เขามี
เพราะว่าราคาน่าจะ
อ๋อ
โอ้ยล้านสองล้านอ่ะ
ไม่น่าจะถูกอะเพราะว่าเขาแบบ
แต่ว่าถามเขาแล้วนะ
มันดีอะมัน
แล้วคุ้มนะถ้าซื้อมาผมว่าคุ้มมาก
เทคโนโลยีใหม่ไงเขาก็
เขาบอกว่ามันประเมินราคาไม่ได้ด้วยในไทยเพราะว่ามันไม่มีใครเอามาขาย
ใช่ ไม่แล้วแบบมันคือเขาต้องขายแพงหน่อยเพราะว่ายังไงยังไงอยู่ก็ save ทีหลังอยู่แล้วไง
ใช่ save อยู่แล้ว
แต่เวลาจะชาร์จแบตนี่แหละถ้าแบบไปซื้อมาแล้ว
ถ้าแบบ แค่48 บาทเนี่ยชาร์จได้เต็มเลย
แต่ถ้ามีแบบปั๊มไฟฟ้าแบบชาร์จอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะเพราะได้ขับไปไหนมาไหนได้ป่ะ
แต่ว่ามันต้องชาร์จจอดชาร์จทีละครึ่งชั่วโมง
แต่ถ้าการขับไปต่างจังหวัดแล้วถ้าเกิดแบบหมดการทางแล้วยังไม่มีไอ้นั่นที่ชาร์จ
ไปขอเสียบบ้านชาวบ้าน กลับไปแล้วหมดกลางทุ่งนาเลย
โคตรสวย
ช่วย
โคตรสวย
ช่วยที่สุดเลย
โทษนะครับผมขอชาร์จรถ
ต่อไปแล้วหมดกลางทุ่งนา
ขอชาร์จรถ
น่ารัก
น่ารักคงน่ารักมากอ่ะคือแบบเขา
ไม่ถ้าเกิดขับไปแล้วก็
เหมือนกับแบบผมขอชาร์จโทรศัพท์อะแต่ที่เอารถแบบ
ไปขับ แล้วแบบไปจอดใต้รถจอดแบตหมดอยู่กลางทุ่งนาทำไงวะ
มันมีระบบ eco อยู่ไหมเหรอพี่ใช่ป่ะ
อีโก้ไม่อีโก้ไม่รู้อ่ะหมดมันจะหมดมันก็หมดนะเว้ย
เออ
ไฟฟ้า
โคตรตลก
ขอชาร์จแบตหน่อยครับเสียบเลย
ไปขอชาร์จแบตอยู่บ้าน
นึกว่าจะชาร์จโทรศัพท์ไม่เอาโอ้โหเสียบอะไรไม่รู้
เอารถมาเลยจ้า
ถ้าเบื่อหมด
แต่ไอ้รุ่นอยู่หน้าปกอะพี่เห็นป่ะที่รุ่นอยู่หน้าปกที่รูปสวยสวยสวยมากเลยอะไอ้อะไรนะ
ฮะ อันไหนนะ อ๋ออันนั้นก็เหมือนเขาบอกจะเหมือนมันเป็นไฮบริดไง
มันเป็น concept ไหมมันเป็น concept car
เหรอ
ก็คือแบบ
ตัวใหม่ป่ะโคตรสวยอ่ะ
ก็คือมีรถมียี่ห้ออีกอันหนึ่งแล้วที่เขาทำออกมาเป็นแบบนั้นนะ
ไม่ครับมันเป็น concept car มันเป็นแบบรถ concept มันเป็น รถโชว์อะ
เหรอ
ก็คือแบบว่ามันจะเปลี่ยนได้ไง
รถโชว์แบบเป็นนวัตกรรมที่ทำมาเป็นตัวอย่าง
จะใช้น้ำมัน
อ๋อ
ของรถไม่ได้ทำ
ก็
ก็ได้จะเปลี่ยน
กดปุ่ม
มาขาย
เป็นนั้นก็ได้
หนึ่งจะใช้ไอ
แต่ทำมาสำหรับเป็นตัวอย่างของรถหลายๆรุ่น
้
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าก็กดอีกปุ่มหนึ่ง
ตัวที่เขาผลิตออกมาแต่ละแบบอยากเห็นอยาก
ก็คือมันจะเป็นแบบนั้นไงก็คือแบบว่าก็เนี่ยก็คือ
สวย
แก้ปัญหาอันเนี้ยก็คือถ้าเกิดหมดกลางทางแล้วทุ่งนาจริงๆอ่ะอยู่ก็เปลี่ยนมันน้ำมันได้
concept car หน้าร้านแล้ว มันเปลี่ยนไม่ได้มีแต่แบตเตอรี่
ไม่แต่มันมีรถที่ออกมาแล้วที่
ถ้าผมทำนะผมจะทำแบบรถแบบ
แต่ของยี่ห้อหนึ่ง
ที่มันมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนด้วยเวลาขับกลางแดดเลยชาร์จไปในตัว
เออมันชาร์จเนาะ
พระอาทิตย์อ่ะ
ดีเลย
มันมีตัวนี้มันก็มีแต่ว่าเขา
แต่มันคงยังทำรับ
ไม่ได้
อันนี้มันยังเป็นแบบเริ่มไงแบบของ
ไม่ได้อยู่
ยุคนี้เท่าไหร่โอเคแล้วนะ
เดี๋ยวอีกหน่อยทุกคันก็คงเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวอีกหน่อยพวกยี่ห้ออื่น
ประมาณเราก็แก่พอแรงแล้ว
อีก30 ปีข้างหน้ายังไงมันจะขับเอง
นี่ยังไม่ต้องขับเอง
มันจะ
2,000
แค่
ขับเอง
เท่าไหร่นะ 2030ป่ะ
เข้ารางแล้วก็มันก็ไป
2,000เท่าไหร่ไม่รู้ที่เขาวางแผนไว้อะ
2030
ไปเอาออกเอาออก
อีก 3 ปี
เราก็อายุ
เอาออกไป
อีก
แบบ
ลุย
30
40กว่าแล้ว
ยกเวทอ่ะ ไม่ทัน
ยกเว้นให้รู้สึกดี